จักรเย็บผ้าอเนกประสงค์ ELVIRA รุ่น L สี่ห้าศูนย์ ปุ่มการใช้งานต่างๆ มีดังนี้ ช่องเสียบชุดสายไฟขาเหยียบ สวิตช์เปิดปิด วงล้อแกนหลักเข็ม ปุ่มปรับความถี่ห่างของตะเข็บ วงนอก ช่องดูความถี่ห่างของตะเข็บ ปุ่มปรับฟันจักรแกนใน แถบแสดงฟันจักร แกนหลอดด้าย หลักประคองด้าย ปุ่มปรับแรงกดตีนผี ที่ประคองด้าย สีน้ำเงิน ปรับความตึงด้ายล่าง สีเขียว ปรับความตึงด้ายบน สีเหลือง ปรับความตึงด้าย เข็มด้านขวา สีแดง ปรับความตึงด้าย เข็มด้านซ้าย ฝาครอบด้านหน้า ใช้หัวแม่มือเลื่อนไปทางด้านขวาสุด เปิดฝาออกเพื่อร้อยด้าย ผังการร้อยด้ายเป็นสัญลักษณ์สี ตีนผี แกนปลดล็อกส่วนขยายฐาน ฟรีอาร์ม ปุ่มปรับความกว้างของตะเข็บ ผ้าปกติปรับประมาณสี่ ถ้าผ้าหนาปรับห้า